ครูบุญสวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะครูบุญก็มาหัวข้อ Random นะคะจักรวาลอยากจะบอกอะไรคุณเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ ก่อนไปฟังครูบุญก็แจ้งไว้นะคะครูบุญเคยแจ้งไว้แล้วเนาะว่าการอ่านไพ่ของครูบุญนะคะ ถ้าเกิดมันดูแบบ Wonderland นะคะ ดูแบบ ดูเป็นไปไม่ได้นะคะ ดูแบบว่า มโนเพ้อฝันจนเกินไปครูบุญก็บอกแล้วนะคะว่าให้คุณฟังเป็นนิทานนะคะ แต่ถ้าคุณไม่รู้จักเลือกรับฟังนะคะ คุณก็จะทุกข์เอง เพราะครูบุญไม่ได้ทุกข์กับการอ่านไพ่ของตัวเอง ไม่ว่ามันจะจินตนาการ ดูมโนเพ้อฝัน ดู Wonderland ครูบุญมีความสุขมากกับการอ่านไพ่เช่นนี้นะคะ และครูบุญจะยังอ่านไพ่เช่นนี้เหมือนเดิมนะคะ แต่ถ้าคุณฟังครูบุญแล้วคุณทุกข์คุณต้องรู้จักฉลาดเลือกนะคะ ว่าคุณจะเลือกฟังอย่างไรแล้วไม่ทุกข์นะคะสำหรับ Random นี้นะคะ ที่ครูบุญอยากจะบอกนะคะ มาค่ะจักรวาลอยากจะบอกอะไรนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความรักของคุณ ครูบุญเนี่ย ไม่ฟาดใครนะคะ <laughs> ไม่ร้ายกับใครนะคะ อยู่มุมุมิมิน่ารักของครูบุญในโลกสวยๆนะคะ แต่ถ้าคุณล้ำเส้นครูบุญเมื่อไหร่ก็ครูบุญไม่ได้โกรธนะคะ ไม่ได้โกรธไม่ได้แค้น ไม่ได้อาฆาตพยาบาทใครครูบุญบอกเลย แต่ครูบุญจำเป็นต้องสอนนะคะ เพราะครูบุญจะไม่ใช่คนใจดีมีเมตตาที่สนับสนุนให้ผู้อื่นทำไม่ดีนะคะกับผู้อื่นนะคะ โดยที่เขาเองอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ บางครั้งเนี่ยเขาอาจจะคิดว่าเขาทำแบบนี้ได้นะคะ หรือไม่ไปเจอคนจริงนะคะ แล้วทำพฤติกรรมแบบนี้บ่อยๆนะคะ รู้ไหมว่า ความคิดของเราอ่ะ มันจะกลายเป็นการกระทำนะคะ การกระทำที่เราทำบ่อยๆ มันจะกลายเป็นนิสัยและสุดท้ายนิสัยจะกลายเป็นสอดอนะคะ ที่ครูบุญอยากจะบอกและสอดอของคุณจะกลายเป็นโชคชะตาเป็นชะตากรรม นี่แหละที่เขาเรียกว่ากฎแห่งกรรม กฎของจักรวาล กฎของการสะท้อนกลับนะคะ ขอเช็คพลังงานหลัก Random นี้นะคะ ขอเช็คพลังงานหลัก Random นี้ค่ะ10ถ้วยเลย พลังงานหลักมีความสุขมากเลยนะคะ อาจจะ1มีความสุขกับครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ มีความเติมเต็มมาก High Priestess พลังงานหลักเป็นใครคะ ว้าว The Sun 3ใบก็ดีแล้วนะคะ พลังงานหลักนี้เป็นพลังงานที่ดีมาก มีความสุขมากๆ เติมเต็มตัวเองได้ มีความสนุกสดใส ร่าเริงเบิกบานใจนะคะ เป็นพลังงานของ High Priestess เป็นพ่อหมอแม่หมอนะคะ นักอ่านไพ่ดูดวงทำนายชะตา มีเซนส์มีสัญชาตญาณมี intuition 1ดาบ พลังงานคุณเป็นพลังงานที่มีความเคลียร์ชัดในตัวเองมากๆ เป็นคนที่ชัดเจนกับเส้นทางชีวิตของตัวเองมากๆ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะทำอะไรอยู่ก็ตาม บางคนเจอนะคะ เจอความรักแล้วนะคะ และความรักในครั้งนี้คุณชัดเจนแล้วว่าคุณจะสร้างครอบครัวนะคะ แต่งงานนะคะ10ถ้วยก็คือแต่งงานสร้างครอบครัวกับคนคนนี้นะคะ คุณเจอคู่ของคุณแล้ว The Sun คู่คนนี้เป็นคนที่อาจจะดูน่ารักสดใสดูแบบดูเด็กดูอ่อนกว่าวัย คุณมองเขาว่าเหมือนเขาเนี่ยเป็นแสงสว่างนำทางชีวิตของคุณเลยนะคะ เขาเป็นคนคนเดียวที่คุณรู้สึกว่า อยากจะแต่งงานด้วยนะคะ อยากจะสร้างครอบครัวด้วยเนี่ย6ไม้ชัยชนะ victory นะคะ แต่ความรักครั้งนี้มันอาจจะไม่ง่ายนะคะ คุณอาจจะต้องต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรค ซึ่งอุปสรรคนี้มันไม่ใช่ว่า คุณต้องต่อสู้กับใครคนนั้นนะคะ แต่มันอาจจะเป็นเรื่องอื่นๆนะคะ เพราะ6ไม้เนี่ยเหมือนคนที่ต้องไปออกรบต่อสู้กับสิ่งแวดล้อมภายนอกนะคะ แล้วสุดท้ายก็ได้รับชัยชนะพลังงานหลักที่เด่นนะคะครูบุญเห็นเหมือนจะเป็นกลุ่มพลังงานคนที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงนะคะ โดดเด่นมากๆนะคะ ในสื่อโซเชียลออนไลน์ อยู่ในจุดที่สปอตไลท์ส่องถึง ถ้า FC ครูบุญนะคะ มีพลังงานนี้จริงๆก็ ครูบุญอยากให้แสดงตัวนะคะ เพราะครูบุญก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า การอ่านไพ่ของครูบุญที่ครูบุญอ่านมาที่มันดูแบบเพ้อฝันจินตนาการมโนเนี่ย มันจริงไหมนะคะ คุณจะเป็นคนหนึ่งที่เป็นสะพานบุญ นะคะ ที่มา ช่วยยืนยัน confirm นะคะ กับช่องครูบุญได้นะคะ เพราะ ช่องครูบุญก็มีคนมีชื่อเสียงจริงๆเนาะที่เขามาแสดงตัวกับครูบุญหรือเป็นทั้งFC นะคะ เป็นทาง ลูกค้าแป้งครูบุญก็คืออันนี้ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตคุณแม่น้องเจนิสเนาะคุณแม่น้องเจนิสก็เป็นคุณแม่น้องเจนิสดาราค่ะ ก็คุณแม่นะคะ คุณแม่น้องเจนิสที่เป็นดารานักแสดงนะคะ ที่น้องเป็นแบบนางเอกหน้าใหม่นะคะ ที่แบบดังอ่ะดังในกลุ่มวัยรุ่นมากๆเลยนะคะ ยังมาเป็น FC ครูบุญเลย ดังนั้นเนี่ยการที่จะมี คนดังคนเด่นท่านอื่นนะคะ ที่จะมาติดตามช่องครูบุญเนี่ยสำหรับครูบุญแล้วมันก็ไม่ได้เวอร์อะไรจนเกินไปนะคะ ก็พลังงานที่เด่นนะคะ มีนกรกฎพฤศจิกเมษสิงห์ธนูกุมตุลมิถุนนะคะ ที่เด่นมากๆนะคะ ราศีมีนนะคะ ที่เด่นคนวันอาทิตย์นะคะ Random นี้เป็นพลังงานที่ดีนะคะ เป็นพลังงานที่มีความสุขมากๆ เป็นพลังงานที่เคลียร์ชัดในตัวเองนะคะ ชัดเจนมากๆนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คุณน่าจะเจอใครที่คุณอยากจะลงหลักปักฐานสร้างครอบครัวแล้วนะคะ กับ Random นี้นะคะ จักรวาลอยากจะบอกอะไรคุณในเรื่องของความรัก ขนาดครูบุญอะ ไม่ใช่ช่องที่มี FC เยอะนะ <laughs> แล้วครูบุญเข้าใจเลยว่าทำไมถึงครูบุญเนี่ยผู้ติดตามถึงไม่ได้เยอะมากมายจนกลายเป็นจุดเด่นมากกว่านี้นะคะ เพราะขนาดมี ผู้ติดตามแค่นี้นะคะ แต่ผู้ติดตามครูบุญมีแต่คนคุณภาพนะคะ ยังถูกนะคะ ยังถูกบางคนแอบแบบนะคะหมั่นไส้นะคะ ไม่ใช่ว่าครูบุญไม่รู้นะคะ ถ้าครูบุญไม่รู้ครูบุญจะมาเป็นแม่หมอได้ยังไงนะคะ บางคนก็ ใช้ user ปลอมนะคะ มาแบบ นั่นแหละนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าคุณทุกข์กับความสุขของผู้อื่น แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเลือกที่จะมีความสุขกับความสุขหรือความสำเร็จของผู้อื่นเมื่อนั้นความสุขนี้จะเป็นของคุณเช่นกันนะคะครูบุญบอกเลย บางทีอาชีพเดียวกันก็อิจฉากันเองนะคะ นี่แหละสัจธรรมของมนุษย์นะคะ จักรวาลอยากจะบอกอะไรคะ จักรวาลอยากจะบอกอะไร เนี่ยไรนะคะไพ่มายืนยันครูบุญนะคะ ไร้แสงสว่าง Random นี้ไพ่ The Sun ก็ออกมาบอกชัดเจนนะคะ ตัวตนของคุณเป็นพลังงานคนที่หนึ่งยกระดับจิตพัฒนาใจนะคะ เป็นแบบ Starseed Light Worker นะคะ เป็นแบบ ผู้นำแสงสว่างนะคะ หรือทำงานอะไรด้านแสงสว่างอย่างแน่นอน จักรวาลอยากจะบอกคุณในเรื่องของความรักว่าคุณกำลังจะเจอความรักที่นำพามาซึ่งแสงสว่างนะคะ หรือแสงสว่างในตัวคุณนั่นแหละนะคะ ที่นำพาทุกความรักมาสู่ชีวิตคุณเนี่ย Security นะคะ ความปลอดภัย ความอบอุ่นจะเป็นของคุณนะคะ ยิ่งถ้าพลังงานคุณเนี่ยเป็นไร้แล้วนะคะ เป็นแสงสว่าง บางครั้งแสงสว่างของดวงอาทิตย์มันก็ไปแยงตาคนอื่นนะคะ <laughs> ดังนั้นหน้าที่ของเขาคือเขาไปหาแว่นใส่ค่ะ ไม่ใช่ไปบอกให้พระอาทิตย์ดับแสงในตัวเองนะคะ คลิปนี้ครูบุญบอกเลยว่าครูบุญจัดหนักจัดเต็มนะคะ Homecoming การอบอุ่นการได้กลับบ้าน Random นี้คุณจะเจอความรักที่รู้สึกว่าเหมือนคุณได้กลับบ้านนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนก็ตาม ความรักในครั้งนี้เขามีความปลอดภัยมากๆ เขาจะเป็นความรักที่ปลอดภัย ไม่ว่าเขาจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชาย เขาจะมีความอบอุ่นให้กับคุณมากๆ และเขาจะเข้ามาปกป้องดูแลคุณ โดยเฉพาะฝ่ายผู้หญิงหรือหญิงนะคะ หญิงเนี่ยจะต้องถูกปกป้องอย่างหนัก เพราะคุณคือไร้คือแสงสว่างพลังงานครูบุญนั่นเอง Security ก็คือความปลอดภัยนะคะ คุณจำเป็นต้องถูกปกป้องนะคะ คุณจำเป็นจะต้องถูกปกป้องมากๆนะคะ Homecoming การได้กลับบ้านนะคะ Twin Flame ได้ Reunion นั่นเอง Random นี้ Clearance นะคะ เคลียร์พลังงานลบๆนะคะ ถ้าคุณยังมีพลังงานลบๆอยู่นะคะ รีบเคลียร์พลังงานนะคะ ยิ่งคุณเคลียร์พลังงานเร็วเท่าไหร่ คุณจะได้ Reunion เร็วเท่านั้น The Moon มาทั้งพระอาทิตย์พระจันทร์นะคะ บอกแล้วว่า Random นี้นะคะ คนหนึ่งเป็นพระอาทิตย์ให้ความอบอุ่น ให้แสงสว่างนำทางชีวิต อีกคนเป็นพระจันทร์นะคะ ที่ทำหน้าที่ ในตอนกลางวันและกลางคืนนะคะ Wands เนี่ยปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้น Wands ปาฏิหาริย์นะคะ ปาฏิหาริย์กำลังจะเกิดขึ้นหนึ่งดาบ Boundary ก็คือการปกป้องขอบเขตนะคะ จักรวาลบอกคุณว่าให้รู้จักปกป้องตัวเองนะคะ แสดงว่าที่ครูบุญทำถูกต้องแล้วนะคะ รู้จักปกป้องตัวเอง Boundary มีขอบเขต Security ความปลอดภัย ถ้า Twin Flame หรือหยางเขายังไม่ได้มาปกป้องคุณ คุณต้องรู้จักลุกขึ้นมาปกป้องตัวเองนะคะ เราจะไม่เป็นแบบหยินต้องรู้จักปกป้องตัวเองนะคะ ไม่ใช่ว่าคุณจะอ่อนโยนแล้วคุณจะอ่อนแอไปด้วย อ่อนโยนแต่ต้องเข้มแข็งนะคะ ปกป้องตัวเองได้ Crux นะคะ ใกล้ถึงเวลาแล้ว มีแต่ไพ่ปาฏิหาริย์นะคะ ออกมา เนี่ย rebirth การเกิดใหม่นะคะ ชีวิตคุณจะเหมือนแบบคนตายแล้วเกิดใหม่นะคะ ชีวิตใหม่กำลังจะเกิดขึ้นแล้วที่จักรวาลอยากจะบอกกับคุณ ระหว่างนี้ต้องรู้จักปกป้องตัวเองนะคะ ที่จักรวาลอยากจะบอกในเรื่องความรัก อย่าเล่นบทเป็นเหยื่อนะคะ อย่าเล่นบทเป็นเหยื่อแล้วก็ไม่ใช่เล่นบทเป็นผู้ถูกกระทำด้วย แต่ถ้าคุณถูกกระทำคุณต้องรู้จักปกป้องตัวเองนะคะการปกป้องตัวเองไม่ใช่เรื่องผิดบาปนะคะครูบุญบอกเลย อย่าคิดว่าคนใจดีมีเมตตาจะต้องนั่งยิ้มนะคะ <laughs> ต้องนั่งตาใสอย่างเดียวนะคะ อัศวินเหรียญ เดสเนี่ยชีวิตที่จะเกิดใหม่ เปลี่ยนแปลงตัวตนใหม่นะคะ ตัวตนเก่าสู่ตัวตนใหม่ในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด จักรวาลอยากจะบอกอะไรคะในเรื่องความรัก จักรวาลอยากจะบอกอะไรในเรื่องความรัก Temperance ความสมดุลกำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะคะ ช่วงนี้บางท่านก็คือ อาจจะเป็น อย่าหยินจนเกินไปในช่วงนี้นะคะ หยินก็คือน่ารักอ่อนโยนใสๆ ดังนั้นจักรวาลจึงต้องดึงคุณให้มาเป็นหยางบ้างนะคะ เพื่อที่จะเนี่ยไพ่เดทไพ่ของการทำลายล้างนะคะ ไพ่พระผู้สร้าง ระหว่างนี้คุณต้องรู้จักนะคะ รู้จักมาเป็นพลังงานของหยางนะคะ เพื่อความสมดุล Temperance นั่นเอง แต่ถ้าใครเป็นหยางมากเกินไปก็จะถูกสมดุลให้เป็นหยินนะคะ ให้น่ารักสดใสนั่นเอง 10ถ้วยนะคะ ความอบอุ่น การสร้างครอบครัว การแต่งงานจะเกิดขึ้น แน่นอนว่ามันก็ไม่ใช่พลังงานของทุกคนนะคะ Random นี้จะเป็นพลังงานคนที่1มีคู่ twin flame จริงๆ ยกระดับจิตพัฒนาใจ อยู่ในเส้นทางภารกิจทางจิตวิญญาณอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเกี่ยวกับจิตวิญญาณเลยนะคะ คุณคิดว่าโลกใบนี้มันมีแค่โลก3มิติ คุณก็จะบอกว่าผู้อื่นเพ้อเจ้อนะคะ นี่แหละนะคะ ความไม่รู้นะคะ ซึ่งก็ไม่ผิดนะ ความไม่รู้ไม่ผิด แต่ผู้รู้นี่แหละจะผิดถ้าไม่บอกนะคะ ถ้าไม่บอกผู้ไม่รู้นะคะ Devil ความลุ่มหลงหลงไหลนะคะกำลังจะเกิดขึ้น จักรวาลอยากจะบอกอะไรคะ Hermit สติปัญญา แสงสว่างนำทางชีวิต ความรักในครั้งนี้นำพามาซึ่งแสงสว่างนำทางชีวิตนะคะ คุณจะได้รับทั้งความรักได้สติได้ปัญญานะคะ แน่นอนว่าคู่ twin flame เนี่ย มันจะมีคู่ใดคู่หนึ่ง คนใดคนหนึ่งค่ะ ที่เขาจะเป็นปัญญาให้อีกฝ่ายนะคะ ที่สามารถดึงอีกฝ่ายให้เติบโตได้นะคะ หรือแบบให้ตื่นรู้นั่นเองนะคะ ทั้ง Hermit ทั้ง Death นั่นแปลว่าจะเกิดการตื่นรู้จากการสูญเสีย จากการจบการพังนะคะไพ่ Death ราชาเหรียญเห็นไหมเนี่ย ความหนักแน่นมั่นคงนะคะ บอกเลยว่าคู่นี้ไม่ใช่คู่ธรรมดานะคะ เพราะว่าช่วงนี้ครูบุญอ่านไพ่ก็จะมีแต่พลังงาน twin flame เพราะว่า คู่นี้เป็นคู่พลังงานแรงนะคะ พลังงานแรงมาก ทั้ง Death ทั้งราชาเหรียญซึ่งราชาเหรียญ มีไพ่หัวกะโหลกนะเป็นไพ่เหมือน Death เลยนะคะ ไม่รู้ทำไมครูบุญถึงออกแบบไพ่ใบนี้มาเหมือนกันนะคะ ไม่รู้เหตุผลนะคะ เขามีพลังงานการทำลายล้างสูงนะคะหยินหยางคู่นี้นั่นแปลว่า เป็นทั้งผู้สร้างและผู้ทำลาย มีทั้งหยินทั้งหยางในตัวเองนะคะ ดังนั้นบอกแล้วว่าอย่า ไปสะกิดต่อมเขานะคะ เขายังมีสัญชาตญาณ ดิบอยู่นะคะ สามไม้ การรอคอย การติดต่อสื่อสารจากข่าวทางไกล พวกคุณมาเพื่อเป็นร่มโพร่มไทรนะคะ คู่นี้ดังนั้นเนี่ย คุณจะต้องมีความแข็งแกร่งมาก ต้นไม้จะเติบโตได้ เป็นต้นไม้ที่ใหญ่โตแข็งแรงให้ร่มเงา พึ่งให้ที่พึ่งพิงได้ก็ต้องมีรากที่แข็งแรงนะคะ ถ้าเกิดรากคุณแบบเป็นรากแก้วอ่อนปวกเปียกแน่นอนค่ะ คุณตายอย่างเขียดนะคะ <laughs> Random นี้เนี่ยหกไม้ชัยชนะ Victory สุดท้ายแล้วนะคะ ความรักของคุณจะชนะทุกสิ่งที่ขวางทางคุณ